อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แชร์เยอะๆนะครับมีแจกต้นไม้ทุกวันนะครับผม เอาหวัดดีครับผมปกกับผมเด็กในมงหัวเจ้าๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเล่ต้นไม้ในบ้านนะครับ ก็มาเล่ต้นเรกันก่อนนะครับ คือปันนี้เพื่อนๆให้เล่ต้นไม้ก่อนคือว่า เนี่ยกวักพระพรหมด่างข้าวนะครับด่างลงการ นะครับ ด่างลงการ สวยนะครับตอนนี้ คือว่าถ้าใครชอบก็คือก็ซื้อเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมเดี๋ยวว่าทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รู้นะครับว่าคือผมมีแจกต้นไม้นะครับผมจะแจกหลังปีไหมแจกเรื่อยๆนะครับใครเป็นผู้โชคดีใครช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรคือให้ผมสับขึ้นเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเรื่อยๆเลยนะครับหลังปีไหม จะแจกทุกวันนะครับ ก็ ถ้าใครอุดหนุนช่วยซื้อ support ช่องผมก็คือติดต่อมาได้เลยนะครับตอนนี้ก็กวักพระพรหมด่างข้าวนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แชร์เยอะๆนะครับมีแจกต้นไม้ทุกวันนะครับผม ไอ้นี่ก็ด่างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ด่างนะครับตอนนี้จัน นี่มีด่างนะครับตอนนี้ ด่างอินโอนนะครับลายเล็กๆเดี๋ยวว่ามันน่าจะเละไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวไปเลตานี่ก่อนส่วนนี้ก่อน ถึงไอ้นี่ที่ก่อนเดี๋ยวผม ปล่อยกับปล่อยไม่ได้ที่ครับตอนนี้ติดด่างนะครับโหราไบโอนะครับ นี่นี่ ดูให้ดีนะครับมีนะครับด่าง ติดตุกใบด้วยนะครับ แต่ใบนี้มันห่อลงหลังจะจัด ไอ้ยันลักกะ ถึงกับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ ก็ปุ่มคืออย่างไว้ในบ้านมีเยอะนะครับ ดูนะครับ นี่ด่างจัดว่าเดิมแล้วนะครับด่างเรื่องตอนนี้นู่ด่างว่ากิ้วนะครับ นะครับโอรานะครับเนี่ย โอรา เดี๋ยวยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเฉยๆอีกจุดเดี๋ยวเรา ทีนี้ด่างด่างไล่นะครับแต่ว่าด่างคือว่า นี่ด่างว่ากิ้วเหมือนกันกับกวักพระพรหมนะครับ สวยนะครับตัวนี้ ใครชอบเลยก็คือ อ่าสนใจเลยก็คือ add เฟซมาเลยนะครับขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ add มาเลยนะครับ นี่ครับเฟซนี้นะครับอืมให้เลเฟซกันเฟซนี้เลยนะครับ กาเนี่ยครับตอนนี้ ลูกเกยนะครับไปได้เลยนะครับ มี มีตานนึงนะครับช่วยอุดหนุนนะครับตอนนี้กำลังจะไปส่งวันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มีเสน่ห์จันทร์นะครับ ใครช่วยช่วยก็ช่วยกันนะครับ ใครอยากได้ ของแจกนะครับก็ช่วยกันแชร์นะครับผมมีแจกทุกวันนะครับลังไปไหม แชร์เยอะยิงได้เยอะนะครับแจกเยอะที่สุดนะครับ ดูนะครับ นี่เสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะครับด่างข้าวนี่ผมโยนรอรุ่นยอดไม้อยู่นะครับ อันนี้กระด่าง ด่างหินอ่อนนะครับ ด่างหินอ่อนนะครับ ด่างหมดเลยนะครับพวกนี้จะเป็นด่างหมด เดี๋ยวนี้ก็ก็ด่างนะครับเป็นลูกมัน ด่างเหมือนกันนะครับ น่าจะเลยไม่ชัดนี่สองตอนนี้ก็ด่างนะครับเป็นด่างทองนะครับผม แล้วก็ นี่เพื่อนๆไม่เคยเห็นในคลิปนะครับเพราะว่าผมมาแนน จันแดงโบราณนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนในรูปนะครับของจังหวัดพังงา ขอเหมือนนะครับของระนองเหมือนกันเลย แต่ผมศึกษามานะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับช่วยชี้แนะด้วย คือมันความคิดของผมนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับเพื่อนๆบางใบก็ไม่มีแดง คือไม่มีแดงนะครับใต้ใบนะครับแต่มันมีเส้นแดงอยู่ คือมีเส้นแดงคือฟ้านครับมีเส้นแดงหมดนะครับถูกใบแต่บางใบก็คือมันไม่แดงเจ็ด มีหลายต้นนะครับแดงโบราณนะครับผม ไอ้ยลังกะหัวควายไม่ได้ชาติคือเดี๋ยวว่าผมได้ทำคลิปนี้ลงมาคือว่าตอนเย็นผมจะไปข้าวผานะครับตั้งเข้มเนี่ยผา ถึงเลยไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะครับกาเดี๋ยว ออกมาดูเลยนะครับข้างนอก มีเป้นะครับนี่ นางนกยูงนะครับ เดี๋ยวนู่วายจนเหี่ยวเม็ดวายในบ้าน
มีเบียร์ด้วย
นี่จงอางนะครับ ดูจงอางปันใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็นี่กวักพระพรหม นะครับมีแจกเยอะนะครับแจกแจก เอฟ ซี ทุกฐานนะครับ แจกทุกวันนะครับผมช่วยกันไล่ช่วยกันแชร์นะครับนี่นอนกินได้เลยนี่กวักพระพรม ด่างหินอ่อนนะครับ
โอลุก
ลายไม่เหมือนเพื่อน
ในนี้ไหนก็ ต่ำ
นี่ดูนะครับ นี่นี่ต้นนี้ลายชัดว่าเพื่อนนะครับเอาต้นที่ลายชัด อืม มีหลายต้นนะครับด่างหินอ่อนนี่นะครับ เอาไว้แจก เอฟ ซี นะครับผม แจกแจกมันเนี่ยแจกทุกต้นนะครับ ซึ่งกล้วยด่างนี่นะครับถือว่าเป็นการตกเที่ยงของคลิปผมตอนนี้นะครับ มีอยู่ตอนนึงด่าผมนะครับผมว่าคุณทำคลิปทำไมไม่ศึกษาให้ดี เดี๋ยวไปพูดว่าด่างเทด่างเทผมก็บอกเลยว่าด่างเทด่างเทียม ส่วนตัวผมผมว่าด่างเทแต่คนอื่นว่าด่างเทียมก็คือช่วยคอมเมนต์ด้วยอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเขามาว่าผมก่อนทำคลิปไม่ศึกษาให้ดีผมเสียใจอย่างแรง ผมได้ตีเขาออกดาวอังคารเลยนะครับมาเลยช่องผมไม่ได้เนี่ย ด่างเทด่างเทียมไม่รู้เดี๋ยวครับ แต่ผมควันใบไม่ออกมีตันนึงมาคอมเมนต์ผมสนใจมากเลย เขาว่าตัดใบยิกจนหัวให้มันใบไม่ยิก ตัดออกเรื่อยๆนะครับ แต่ผมว่าด่างเทนะครับด่างเทียมมันมันไม่ฉายนะครับ นี่ดูนะครับด่างเทียมแล้วมันอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆด่างเทียมมันต้องขึ้นเม็ดสีแล้วก็ให้เลยแต่นี่มันไม่ให้นะครับต้นเยอะนะผมก็ตัดตุ่มเนี่ย โล่รุ่นกันเอาถ้าด่างเทด่างเทียมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู นะครับถ้าเป็นด่างเทียมก็ขอเอาไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ลาว นี่ก็ด่างนิดๆตุกใบนะครับ เอฟ ซี ชอบผมแจกมันนะครับตุกต้นนะครับนี่นี่ด่างนิดนี่ด่างเพนะ ด่างตุกตุกใบนะครับ อืมจนเลย ด่างตุกใบนะครับ แต่มันด่างเล็กๆนะครับ เป็นไงนี่ใครชอบกำแจก นี่ก็ด่างตุกใบนะครับ แจกมัด แต่ว่าคือว่ามี ท่านไหนก็ได้ช่วยสนับสนุนช่องผมมั่งนะครับช่วยอุดหนุนมั่งนะครับผม ช่วยซื้อช่วยเทมช่วยได้ผมแจกมาเนี่ย นี่ก็มันทั้งปีนะครับ นี่เป็นกลายมันเลยนะครับเสน่ห์จันกลายมันทุกต้น กับการลายนะครับตอนนี้ ลายไหมวะคนละใต้คนละต้นกันดูการลายอยู่มันดู นี่แจกมัดนะครับแจกมัดทุกต้นเลยนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆช่วยสนับสนุนผมนะครับผม ช่วยแชร์ช่วยเลยนะครับแจก ทุก นี่แจกทางปีนะครับ ถ้าใครสนใจอุดหนุนอีซื้อของผมนะครับก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ว่ามีแจกทุกวันนะครับข้ามมาดูเลย หลังปีใหม่นะครับเพื่อนๆแจกทุกวันนะครับ อ่าผมเล้งไม่ทุกมังวัวเจ้าจ้าบางที นี่มาดูตอนนี้กัน เสน่ห์จันทร์นะครับ ดูนะครับ เนี่ย คือถ้าว่ารางวัลเยอะผมมีหลายอย่างนะครับถ้าว่าเคยช่วยแชร์ช่วยเลยนะครับผมก็มีแจกรางวัลเยอะรางวัลเล็กแจกหมดทุกอย่างนะครับ สวยๆเยอะไปนะครับผม อ่าแล้ว เนี่ย นี่ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ปล่อยไม่ได้นะครับบางทีปล่อยไม่ได้ก็แจกแจกอย่างเดียว เจ้าว่าเพื่อนๆช่วยโอกาสร้องเองกันนะครับไม่ใช่ผมโอกาสร้อง ทุกอร่อยฐานเลยผมเสียกาสร้องอันลาบเลยเป็นหมื่นหนูกาสร้อง ซึ่งเพื่อนๆออกเองนะกาสร้องนะ นี่ก็ดังดังพี่นะครับ ตอนนี้ เทว่าไก่ว่าผมตาซีนะครับก่อนก่อน ไม่ใช่นะครับกล้วยด่างเตแต่ว่าหยดไม่มาไม่ด่างนะครับ มันจะออกสลับหยดด่างสลับหยดนะครับ แล้วก็นี่ไซนี่จันด่างพี่นะครับ นี่ใบพูครับตอนนี้ ใบพู ไอ้นี่กวักพระพรมด่างด่างไล่นะครับด่างเรื่องด่างข้าวด่างมีด่างเป้นะครับแล้วก็ ไอ้นี่ก็ด่างนะครับ อ่าเดี๋ยวใบมันหนาวเร็วนะครับผมเตี้ยได้แต่ผมรอรุนหยดไว้อยู่นะครับ โหรานะครับตอนนี้ก็ด่างด่างเรื่องนะครับ นี่ว่าแจก เอฟ ซี ไปนะครับ เด็กโบราณช่วยอะไรช่วยเจ๊ตอนนี้เด็กโบราณกันคนนี้ ช่วยช่วยกันนะครับ เด็กโบราณ ก็มาดูนะครับเนี่ยอุ้ยเจ็ดเอวขึ้นไอ้ยาลังกะนั่งตัดคลิปดึกนะครับ อ่านี่เพื่อนๆเลยตอนนี้กับดังลงการกับเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ดังลงการนะครับ <laughs> กูจะพูดอะไรวะ นี่ดังชัดว่าเดิมนะครับเป็นสีเหลืองเลย รอรุ่นยศไหมนะครับตอนนี้ คิดว่าต้นเป็นนี้ผมจะเลี้ยงไว้เองนะครับ แต่ว่าก็คุณมาร์กนะครับมีท่านนึงนะครับที่ช่วยอุดหนุนผม เสน่ห์จันด่างข้าวนะครับ จบไปห้าลักนะครับตอนนู้น อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับใครสนใจก็ช่วยอุดหนุนกันได้นะครับผม แต่เรื่องแจกแจกนะครับแจกทุกวันนะครับหลังปีใหม่นี่แจกทุกวันเลย แจกจนว่าเอาตาคนไม่ดิ้นเนี่ยถึงก็มีใบเย้ยนะครับดู เสน่ห์จันใบเย้ยนะครับใครชื่นชอบก็คอมเมนต์เลยนะครับผม ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อได้นะครับแต่ถ้าว่าโรแจกก็ผมซุ่มแจกนะครับใครเป็นผู้โชคดีก็ รอรับกันได้เลยนะครับผมเตะบ้านเตะช่วยแต่ว่ามีข้อแม้นะครับ ออกขาส่งเองนะครับผม กาเดินออกมา มาปิดคลิปตรงนี้นะครับผม ตามมาตามมา ขึ้นมันเลยนะครับที่บ้านการนั้นในห้องน้ำห้องเนตก็ไม่มีตีขี้เลย นี่ ไอ้เรื่อยนี่เพื่อนๆวะ กี่ดีตายมาจอดอยู่เนี่ย ให้เยี่ยมนักคิดนะเพื่อไปรุนเดี๋ยวว่าจบ นะ เห็นไหม ช่วยไหมเพื่อนๆ นักคิดก่อน นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะครับผมผมมีใกล้ที่อ่าผ่านหน้านะครับ
เจ้าของนั้น
ฮะ โน่เจ้าของหนังอยู่นู้น กาใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวได้ของรางวัลสวยๆแน่นอนนะครับแชร์นะครับแชร์เป็นพันแชร์ไปเลย กาสำหรับวันนี้ก็ ผมมีไปข้างนอกเลยนะครับผมสวัสดีครับ ไปเลย
ไปห้องน้องก็ไปปลาดู